สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง สมบัติทางกายภาพของวัสดุ สภาพยืดหยุ่น สอนโดยครูอิ๋วครู Chotika Hnumark คนเดิมค่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพเหล่านี้แล้วใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะรูปภาพเหล่านี้เกี่ยวอะไรกับสมบัติทางกายภาพของวัสดุในสภาพยืดหยุ่นกันนะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบครูอิ๋วมีการ์ตูนสนุกๆมาให้เด็กๆดูด้วยล่ะค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการ์ตูนกันเลยค่ะ
ยางยืด
<laughs>
ตลกจังเลยนะโพล่า อ้าว โพล่าเป็นอะไรอะ
รายการทีวีนะตลกจ้ะลูก แต่แม่ไม่ตลกด้วยหรอกนะ
อุ๊ย คุณแม่มาเมื่อไหร่คะเนี่ย ทำหน้าน่ากลัวจังเลยอะเดี๋ยวแก่เร็วนะคะ
ยังจะมาทำทะเล้นกับแม่อีก แม่บอกให้ทำอะไร ทำไมถึงไม่ทำฮะ
เฮ้ยทำอะไรเหรอคะคุณแม่อุ๊ยจำได้ค่ะ ให้จัดห้องเก็บของเล่นให้เรียบร้อยค่ะ
แล้วทำไมยังดูทีวีอยู่ล่ะจ๊ะ
โพล่าก็ต้องไปช่วยด้วยนะ
เอ้า โพล่าเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ เฮ้ยเนี่ยนะที่ลิปดาบอกว่าแป๊บเดียวเสร็จแบบนี้ถ้าลิปดาทำคนเดียวโพล่าว่าวันนี้ทั้งวันก็ไม่เสร็จนะ
แหมบ่นจังเลยนะโพล่า งั้นก็มาช่วยลิปดาทำให้มันเสร็จไวๆสิ
ลิปดาเอาตัวต่อไปเก็บรวมกับตุ๊กตาได้ยังไงอะเดี๋ยวตุ๊กตาก็เสียหมดล็อก
เฮ้ยไม่เสียหรอกน่าแค่นี้เอง ก็ของเล่นเหมือนกันน่ะ
ถึงจะเป็นของเล่นแต่วัสดุที่ใช้ทำมันคนละชนิดกันนะสมบัติของวัสดุก็ไม่เหมือนกันนะ
สมบัติของวัสดุ แล้วจะให้ลิปดาเก็บของยังไงล่ะ จะให้แยกยังไงบอกมา
คุณลิปดาเก็บห้องเรียบร้อยหรือยังครับ คุณแม่ให้มาถามครับ
ฟีบัสมาพอดีเลยช่วยอธิบายเรื่องสมบัติของวัสดุให้ลิปดาฟังหน่อยสิไม่งั้นเก็บของไม่เสร็จแน่
มันจะเสร็จอยู่แล้วล่ะถ้าโพล่าไม่เรื่องมากน่ะ
ปี๊บปี๊บคุณลิปดา ถ้าจะเก็บของเล่นก็ควรจะเก็บแยกตามสมบัติของวัสดุให้ดีนะครับ เพราะจะช่วยให้ของเล่นมีอายุในการเล่นที่ยาวนานขึ้นครับ ปี๊บปี๊บ
อ้าว งั้นเหรอเฮ้ยงั้นก็รีบอธิบายสิฟีบัส
ในการนำวัสดุมาทำสิ่งของต่างๆ อย่างเช่นของเล่น เราจะต้องดูจากสมบัติของวัสดุนั้นๆ ว่ามีสมบัติเหมาะสมกับของเล่นตามที่เราต้องการหรือเปล่า ซึ่งสมบัติของวัสดุต่างๆก็อย่างเช่นความยืดหยุ่นของวัสดุคือสมบัติของวัสดุที่ถูกแรงกระทำจนเปลี่ยนรูปร่างแล้วสามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ความแข็งของวัสดุคือความคงทนต่อการตัดหรือขูดขีดของวัสดุความเหนียวของวัสดุคือความสามารถในการรองรับน้ำหนักของวัสดุและยังมีสมบัติที่เป็นสื่อนำสิ่งต่างๆของวัสดุด้วยอย่างสมบัติในการนำความร้อนหรือเป็นตัวนำไฟฟ้าเป็นต้นนอกจากนี้ในการทำของเล่นก็ต้องดูเรื่องสมบัติความหนาแน่นของวัสดุด้วยเพราะน้ำหนักก็เป็นเรื่องสำคัญในการทำของเล่นครับปี๊บ
อ๋อ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
แล้วที่ลิปดาเอาตัวต่อไปเก็บรวมกับตุ๊กตาด้วยกัน มันก็ทำจากวัสดุคนละชนิดกันด้วยนะ
รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวลิปดาจะแยกเก็บของดีๆก็ได้ ว้าว นี่มันรถของเล่นคันแรกของลิปดาเลยนี่นา ไม่เห็นตั้งนานแล้วนะเนี่ย ไม่วิ่งซะแล้ว สงสัยสปริงข้างในจะเสียแล้วล่ะ
ก็เพราะว่าลิปดาไม่ยอมเก็บของดีๆนะสิ
แหมไม่ต้องมาซ้ำเติมกันหรอก ซ้ำเติมตลอดเลยนะโพล่าเนี่ย จะทำยังไงให้มันวิ่งได้เหมือนเดิมดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว โพล่าเอาหนังยางมาสิ ลิปดาจะเอามาใช้ทำให้รถวิ่งได้ยังไงเล่า
ฮะทำได้ยังไงอะลิปดา
อ๋อ ก็ยางเนี่ยมีสมบัติยืดหยุ่นได้ใช่ไหมล่ะ งั้นก็เอามาใช้แทนสปริงก็ได้นี่
โอ้โห ผิดคาดเลยนะเนี่ยลิปดา
ก่อนอื่นก็เปิดรถออก แล้วก็เอาชิ้นส่วนที่เสียออกไปก่อน ให้เหลือแต่แกนล้อ จากนั้นก็เอายางมายืดไว้ที่ด้านหน้ารถ แล้วดึงให้ตึง มาที่แกนของล้อหลังยึดเอาไว้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ง่ายจัง ว่าแต่ว่ามันจะวิ่งได้เหรอ
ได้สิ เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ย
เป็นยังไงล่ะ เห็นไหม เพราะว่าเก็บของไม่เรียบร้อยก็เลยทำให้หกล้ม
ต่อไปนี้ลิปดาจะเก็บของให้เรียบร้อยเลย โอ้ยเจ็บมาก
เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่เราไปดูการ์ตูนกันแล้วเด็กๆสามารถตอบคำถามครูอยู่ในใบงานได้แล้วใช่ไหมคะงั้นเรามาเริ่มใบงานแรกกันเลยค่ะใบงานแรกวันนี้ของครูคือสภาพยืดหยุ่นของวัสดุก่อนที่จะทำใบงานเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเรามาเริ่มทำใบงานกันเลยค่ะใบงานนี้ครูมีให้นักเรียน ทำเครื่องหมายถูกและทำเครื่องหมายกากบาทในข้อความที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากข้อความในช่องที่ครูมีให้เป็นจริงให้นักเรียนกากาถูกนะคะ และถ้าไม่เป็นจริงให้นักเรียนกากบาทที่หัวใจของ ช่องแต่ละช่องนะคะ ข้อแรกเลย สภาพวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นหมายถึงวัสดุที่ออกแรงกระทำแล้ว วัสดุจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือขนาด แต่เมื่อหยุดแรงกระทำวัสดุนั้นจะกลับคืนสู่สภาพเดิม เด็กๆคิดว่าข้อนี้ถูกหรือเปล่าคะ ถ้าถูกเด็กๆติ๊กถูกเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ถูก ทำยังไงคะ ถ้าไม่ถูกให้เด็กๆ กากบาทเลยค่ะ แล้วแต่เด็กๆเลือกนะคะครูอิ๋วไม่ได้บังคับนะคะ ให้เด็กๆทำให้เสร็จ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพและส่งกลับมาทางไลน์ให้ครูอิ๋วด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาถึงใบงานที่2ยังคงอยู่ในสภาพยืดหยุ่นของวัสดุเหมือนเดิมนะคะ ใบงานนี้ก่อนที่จะทำนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ใบงานนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ให้นักเรียนสำรวจวัสดุที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนที่อยู่ภายในบ้านนักเรียนว่าสมบัติไหนมีสภาพยืดหยุ่นบ้าง และเรานำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเนี่ย ให้นักเรียนบอกให้ได้มากที่สุดครูอิ๋วมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนบอก อย่างเช่นในการ์ตูนที่เราได้ดูกัน โพล่าและลิปดาใช้สมบัติทางกายภาพวัสดุมาทำอะไรบ้าง นักเรียนก็มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว นักเรียนอย่าลืมทำให้เสร็จนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปแล้วส่งมาทางไลน์ให้ครูอิ๋วด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูอิ๋วต้องลาไปแล้ว เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุเรื่องต่อไปค่ะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ